ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่เท่าไหร่จำไม่ได้ละ บ้านอยู่แถวนี้ก็เลยมีโอกาสมาได้บ่อยกับสวนลุงเวศนะครับ ถ้าอยากจะรู้ว่าช่วงไหน ดอกไม้สวยงามเนี่ยก็ให้ดูที่ รถจอดที่ข้างหน้านะครับ ถ้าช่วงไหนมีรถจอดเยอะๆเนี่ย นั่นหมายความว่า ดอกไม้ข้างในสวยแน่นอน วันนี้วันที่ 3 มกราคม 2569 นะครับ มีรถจอดเยอะมาก น่าจะสื่อถึงว่าข้างในเนี่ยมีดอกไม้สวยเยอะแน่นอน ก็จริงครับ พอเราเข้ามาปั๊บเราก็เห็นดอก ทานตะวันดอกสิ่งเหล่านี้เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมรอบๆครับ มาแถวๆนี้ก่อนนะ มาด้านนี้ก่อนครับ ส่วนด้านนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าในส่วนของ ที่เป็นมุมกาแฟร้านกาแฟ ทำได้สวยแล้วล่ะครับ น่าจะลงตัวละ ความสวยงามทั้งสองฝากฝั่งครับ โอ้โห อากาศได้ดีครับ แดดไม่ร้อนเลย ถือว่ามาได้ถูกวันนะครับ ยังไม่บอกว่าที่ไหน แต่หลายคนจะร้องอ๋อแล้วว่านี่คือ สวนลุงเวศครับ อยู่ที่ จังหวัดตรังครับ ช่วงปีใหม่แบบนี้ก็มีคนมาเที่ยวเยอะดีครับ ดอกไม้ก็จะสดใส แต่คราวนี้ผมชอบอยู่จุดหนึ่งที่อยากจะพาไปดู ก็คือใบใหญ่ๆ ไม่แน่ใจว่าเป็นใบกุหลาบไหมนะครับ ตามมาดู เด็กน้อยก็ชอบถ่ายรูปสวยงามครับ นี่ฮะ มองไปฝั่งนี้ครับ เราจะเห็นร้านเป็นมุมกาแฟสวยดี ก็ทุกคนชอบไปถ่ายรูปด้านบนนะครับ เป็นมุมถ่ายรูปที่สวยทีเดียวมองกลับไปฝั่งโน้นครับ เห็นไหมฮะ ดอกไม้สวยเลย เดี๋ยวเราก็จะไปที่ดอกทานตะวันด้วยนะครับ วันนี้โชคดีมาก อากาศเย็นสบาย มองกลับไปมุมที่เรามาเมื่อสักครู่นี้ครับ นี่ฮะ เราจะเห็นแบบ อันนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปที่สวยอย่างหนึ่งครับ จะเห็นได้ว่ามีร่มนะฮะ ร่มแบบสวยอลังการ ฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นกระท่อมให้เรามองดูวิวนะครับโอ้โหนี่สวยมากเลย นี่เป็น ทุ่งของ ดาวเรืองนะครับ ดาวเรืองสวยมากมีหลายพัน คือถ้า ใครอยากจะทำดอกไม้ง่ายๆไม่ซับซ้อนก็ เราก็ซื้อกระถางแบบนี้มานะ ซื้อมาแล้วก็เราก็ปลูกดอกไม้สวยๆได้แล้วก็วางเป็นชั้นๆนะนี่ฮะสวยมากครับ โอ้โห ไปเดินไปดูผักใบใหญ่ดีกว่าครับ โอ้โหนี่คือ ผักใบใหญ่ กะหล่ำครับกะหล่ำเนี่ย กะหล่ำแบบนี้ก็ทำได้สวยดีนะฮะง่ายๆบ้านๆฮะ คือถ้าเราไม่มั่นใจว่าเราจะปลูกได้เนี่ยเราก็ซื้อแบบ สำเร็จรูปไปวางไว้ที่บ้านฮะ สักพักใหญ่ๆเดือน2เดือนก็ได้กินละแต่หลายคนบอกว่าไม่อยากเก็บอยากเก็บไว้แบบนี้ให้ใหญ่ๆไปเลยนะครับ นี่คือใบโตมาก เอามาแกะดูใกล้ๆครับนี่กำลังจะห่อฮะ เรามาดู เนี่ยใบใหญ่มากเลยแต่ถามว่าใบไม่กินได้ไหมก็กินได้เหมือนกันจะแข็งหน่อยนี่กำลังจะห่อ เนี่ยโอ้โหสวยมากครับ สวยมากครับ โอ้โห นี่ฮะสวยฮะสวย หลายคนก็ชอบมานั่ง ถ่ายภาพใกล้ๆครับ โอ้นี่ไงสวย นี่ก็สวยครับมานั่งชม กระหล่ำกระหล่ำกระหล่ำ สวยดีสวยดีสวยดี นึกถึงก็มานั่งกินข้าวตรงนี้เนาะ มีน้ำผงน้ำพริกมีลาบก็เด็ดกินได้ สวยครับ ปรับปรุงไปได้เยอะเลยนะครับพัฒนาขึ้นเรื่อยๆกับที่นี่สวนลุงเวศนะครับสะพานนี่ก็แบบ เป็นจุดแลนด์มาร์คที่หลายคนส่วนใหญ่นะครับ บ๊ายบาย โอ้ สะพาน อันนี้ก็จะมีการ ปรับปรุงครับเป็นร่องรอยนะครับเดินบนสะพานซะหน่อยนึงนะครับ ตามเพื่อนมาบนสะพานเลยนะครับมาเห็นมุมภาพมุมสูงครับ มาอยู่ตรงนี้ก็นั่งพักเท้าสบายๆได้ยินเสียงน้ำตกไหมครับนู่นไปดูไปส่องดูน้ำตก น้ำตกเห็นไหมครับเห็นน้ำตกไหมฮะส่องดูน้ำตก น้ำไหลเห็นตัวปลาเลยนะครับ ต้นไม้ ไม่เป็นไรอยู่ได้ไม่เป็นไรครับส่วนตรงนี้ก็เป็นน้ำตกเห็นน้ำตกไหลเห็นตัวปลานะครับ เอามองมามุมนี้ครับก็จะเห็นดอกไม้สวยงาม อ้าวคุณยายก็มาด้วยครับ คุณยายมาจากที่ไหนครับ
มาจากตรัง
ตรังใช่ไหม <laughs> มาชมดอกไม้ มาบ่อยไหมครับ
โอ้ย
มาบ่อย คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วคุณยาย อายุเท่าไหร่แล้วครับ อายุ
It's good. 94
โอ้โห 94 อยู่ต่ออีกสัก 300 ปีไหวไหมยาย
เมื่อก่อนยายบอกว่าไม่รู้จะอยู่ถึงหลานรับปริญญาไหม
อย่าไหมตอนนี้หลานรับปริญญาตรีแล้วเรียบร้อย
ไม่ค่ะกำลังจะรับเนี่ยมาถ่ายรูปใส่ชุดคุย
อ๋อเมื่อกี้ รวมสุดเอาเมื่อกี้ถ่ายยายเมื่อกี้จุดคุยอยู่โอเคครับ
พายาย ค่ะ มาพายายมาถ่าย
พยายามมาถ่ายดอกไม้สวยมากเลยครับเห็นไหมมุมกว้างใหญ่ดอกไม้สวยมากเลยภาพมุมกว้างอีกภาพหนึ่งนะครับที่เห็นเต็มบริเวณนะครับ มองไปเรื่อยๆครับเห็นไหมเอ่ยนู่นเหลืองๆดอกทานตะวันเรากำลังจะเดินไปนะครับ วันแล้วเราก็เดินไปนะครับดอกทานตะวันสวยงาม คือบางทีเราได้อยู่ท่ามกลางดอกไม้เนี่ย เป็นอะไรที่มันสดชื่นนะครับแต่ผมยอมรับว่าการทำสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นดอกไม้ต้นไม้เนี่ยโดยเฉพาะดอกไม้ต้องเปลี่ยนตามฤดูกาลเนี่ย เป็นการลงทุนที่ค่อนข้างที่จะ สูงมากเลยทีเดียวนะครับถ้าใจไม่สู้ หรือทุน ไม่พอเนี่ยก็อาจจะต้อง หยุดชะงักไปเป็นช่วงๆอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าจะต้องมีเขาเรียกว่ามีอ c เซสซอรี่เพิ่มเติมเรื่อยๆอะไรประมาณนี้เพื่อความ สวยงามนะครับ ถ้ามองมุมนี้ เราก็จะเห็นด้านหลัง เป็นมุมอีกสวยงามเหมือนกันที่เรามองฝั่งด้านนี้นะครับ เพราะว่าจะทำให้เราเห็น ที่เป็น อาคารนิดๆที่เป็นมุมกาแฟร้านกาแฟซึ่งเป็นภาพที่ พวกนั้นก็คือเต็มเฟรม เต็มสวยงามดีเหมือนกันนะครับ ดอกไม้ต่างๆก็ เกิดขึ้น ก็ต้องยอมใจลุงเวทนะคือบางครั้งเนี่ยผ่านมาก็ เห็นบางเวลาบ้างที่ซบเซาอะนะครับคนไม่เยอะ ที่คนไม่เยอะเนี่ยก็คือดอกไม้ไม่เยอะนะครับจะสังเกตได้ง่ายตามที่เคยบอกไว้ข้างต้นเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่รถข้างหน้าเนี่ยมีคนเยอะๆรถจอดเยอะนั่นหมายความว่าข้างในนี้ก็ต้องสวยเป็นตัวชี้วัดได้อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วเราจะพา ทุกคนนะครับ เดินใน ช่วงของดอก ทานตะวันนะครับนี่คือ เป็นพันธุ์ เล็กสวยงามนะครับ มุมนี้ มีคนให้ความ สนใจเยอะบางที่ก็ สูงมั่งต่ำมั่งนะครับ นี่ให้ดูดอกสวยๆฮะดอกทานตะวันดอกทานตะวันนี่นอกจากเป็นดอกที่สวยงามแล้วเนี่ย ยังมีเมล็ดนะฮะที่เราสามารถเรา คือมันแห้งอ่ะเป็นคล้ายๆว่าแกะกินได้หรือเอาไป เพาะเป็น ผักยอดอ่อนต้นอ่อนหลายท่านเนี่ยก็คงจะเคยรับประทานนะครับที่เป็นยอด ไม่ใช่ยอดสิคล้ายๆถั่ว ผมก็ใช้คำพูดไม่ถูกนะ ที่เป็นไปเอาเมล็ดถั่วทานตะวันเอาเมล็ดทานตะวันเนี่ยไปเพาะให้มันงอกเป็น ตัวเล็กๆสวยๆเนี่ยก่อนก็จะ นำมาผัดมาต้ม บริโภคแบบอร่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะให้มุมดูมุมสูงครับ ด้วยการ เรื่อยๆนะครับโอ้โหมองกลับไปที่เราย้อนมาครับ เห็นไหมทุ่งสวยงามมาก360 องศาครับเห็นไหมครับ
You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not real, and I really want us to be real with love.
และนี่ก็คือเป็นทุ่งทานตะวัน กว้างๆนะครับซึ่งบอกตามตรงว่าเป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ครับละนี่ คือบอกตามตรงว่ามันเป็นสีสันอย่างหนึ่งของ ในเรื่องของดอก ทานตะวันนะครับ ซึ่งก็บอกตามตรงว่า เวลาที่เราอยู่ท่ามกลางดอกทานตะวันเนี่ยจะเป็นอะไรที่สวยสดงดงามและโดยเฉพาะด้านหลังผมเนี่ยจะเห็นไหมครับ โอ้โหเป็น ทิวกว้างเลยสำหรับ ดอก ทานตะวันนะครับรวมถึง ดอกไม้อื่นๆด้วยนะครับที่เราเห็นนะครับที่เรามุมสูงมันขึ้นเราจะเห็นแบบที่มุมกว้างเลยเอาเป็นว่าวันนี้ ถึงแม้ว่าไม่อยู่ในแผนที่เราจะมาสวนลุงเวศช่วงนี้นะครับ แต่จะต้องก่อนจะเข้าบ้านเนี่ย ก็เลยบอกว่าเอ๊ะแวะสักหน่อยก็ดีนะเผื่อจะ ได้เห็นดอกไม้สวยๆซึ่งก็เห็นจริงๆครับเราเห็นดอกทานตะวันเยอะมากรวมถึงดอกไม้ต่างๆอีกมากมายนะครับ ถ้า ใครมีโอกาสผ่านมาจังหวัดตรังผมไม่มั่นใจว่าตรงนี้เป็นอำเภอนายงหรืออำเภอเมืองตรังครับอาจจะเป็นช่วงรอยต่อเนี่ยแต่ถ้าเราค้นหาคำว่าสวนลุงเวศตรังเนี่ยก็จะพาเรามาที่นี่นะครับสวยงามมากครับ วันนี้การันตีช่วงนี้ช่วงเดือนมกราคม69เนี่ยผมมั่นใจว่ายังมีดอกไม้สวยๆอยู่ในช่วงนี้โดยเฉพาะดอกทานตะวันนะครับบ๊ายบาย
Like to move too fast. It drowns the truth with things.